คุณแม่เป็นอะไรมา
ปวดหลังค่ะแล้วก็ปวดไหล่
ปวดหลังและปวดไหล่เป็นตรงไหนอีกแม่
แล้วก็ตาเส้นตาตีบ
ฟังนะ
ข้างขวา
ใครบอกมา
คุณหมอค่ะ
แล้วคุณหมอจะทำอะไรกัน
แล้วข้างซ้ายนี่
คุณหมอให้ทำอะไร
คุณหมอไหนคุณหมอที่รักษา
ท่านจะให้ทำอะไร
ก็ไม่มีอะไร มีแต่เอายามาบีบตรงนี้
ท่านก็ช่วยแล้ว คุณหมอท่านดีอยู่แล้วท่านช่วยแล้ว
นั่นแหละ
แล้วจะให้ผมทำอะไรผมไม่ใช่หมอนะ ผมจะไล่ผีแก้คุณไสยอะไรอย่างเงี้ยนะทำพิธีให้ อ่ะแม่จะให้ผมทำอะไรเอาขวานหรืออะไรให้ทำ
เท้าค่ะ
ไม่ถือนะ
จ้ะ
แต่ผมขออนุญาตก่อนนะถ้าจะใช้เท้าเนี่ยผมขออนุญาตแม่นอนแล้วก็เอาเท้าวางที่ศีรษะได้ไหม
ได้ค่ะ
แล้วก็ขออนุญาตเอาวางที่ตาให้แม่ด้วย
ได้
และถ้ามันดีขึ้นผมทำแป๊บเดียวเองนะฮะ
ค่ะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บด้วย <laughs> อัดพลังจิตอย่างเดียว อ่ะนอนเลยแม่
หาได้ทั้งนั้นเลยค่ะ
ขออนุญาตใช้เท้านะผมอัดพลังแล้วนะ รู้ป่ะแม่ไตแม่ไม่ดีแม่รู้หรือเปล่า
รู้ค่ะ
อ่ะไม่ได้บอกผมถูกต้องไหมไม่ได้บอกข้อมูลผม ผมดูทางในผมก็รู้ไตแม่เป็นอะไร
ก็เป็นโรคไตระยะ3
แล้วบอกผมเปล่าเมื่อกี้นี้
ไม่ได้บอกค่ะ
ไม่มีใครบอกเลยผมรู้ได้ไงว่าไตไม่ดี
แต่หมอบอกว่าเส้นเลือดอะไรนะเส้นเลือดที่ท้องอ่ะป่องตรง
ต้องอัดพลังไปที่ไตด้วยเข้าใจไหม
จ้ะ
ไปไหนก็ได้นะอุทิศลุกแม่เดินเลยเสร็จทั้งตัวแล้ว
ลุกไม่ทัน
เป็นไง
จ้ะก็ดีขึ้นจ้ะ
0 ถึง 100ร่างกายแม่ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วสัมภาษณ์แม่นิดนึง
90ค่ะ
90แล้วนะมัน90มันดียังไงแม่รู้สึกเป็นยังไงบ้างการปวดไหล่หายปวดไหล่ยัง
ถ้าคนโล่งค่ะ
โล่งไหล่แล้วนะ
จ้ะ
ตาเตอแม่มองเป็นยังไงบ้างมองไกลๆอ่ะ
ก็ยังมีฝ้าที่หมาเยอะ
อืม
ดีกว่าที่จะมาหาผมเยอะ
จ้ะ
มันโล่งยังไงแม่เล่าให้ผมฟังสิ
ก็มันสว่างขึ้นนะคะ
มันเบาตาไหมแม่
จ้ะ
ตอนแรกแม่คิดว่าจะดีขนาดนี้ไหม
ก็ศึกษาอยู่ในคลิปดูบ่อยอะค่ะ
แล้วเรามาเจอกับตัวเองแม่ถูกใจไหม
ถูกใจค่ะ อยากมาตั้งนานแล้วค่ะ
และ อ๋อ
ได้มาเจอตัวจริงแล้ว
โอเคโอเคอ้าวแม่มาขอพรพ่อร่ำรวยนะโชคดี